สงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยอาจจะเกิดไม่เกินสักสองอาทิตย์โดยประมาณ
สิ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดเนี่ยมันคืออะไร
เหตุผลสำคัญที่ผมดูสัญญาณจากการที่จีนอพยพคน และคราวนี้อิหร่านบอกแล้วว่า ถ้าอิสราเอลมาโจมตีก่อนคราวนี้จะจะสั่งสอนให้ให้ให้รุนแรงกว่าเดิมอีกคือประเด็นเนี่ยไอ้การเจรจาเนี่ยมันอาจจะเป็นฉากบังหน้าเท่านั้นแหละ อิหร่านเองก็ประกาศอยู่เสมอว่ามันเป็นอำนาจอธิปไตยเขาตราบใดที่เขาไม่ได้ทำผิดกฎของการห้ามเผยแพร่อาวุธนิวเคลียร์มีข้อสังเกตว่าขณะที่ อิสราเอลเนี่ยมีนิวเคลียร์ตั้งเป็นหลายร้อยหัวรบทีเดียว ไม่มีใครพูดอะไรเลยแล้วก็ไม่ไม่เคยเข้าสนธิสัญญาอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นการปฏิบัติที่เรียกว่าสองมาตรฐาน แต่ปัญหาก็คือว่าหลายชาติเขามองหรือเขาประเมินว่า สงครามระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านเนี่ย น่าจะเกิดไม่นานนี้อาจจะเกิดไม่เกินสักสองอาทิตย์โดยประมาณ แต่ว่าประเทศไทยยังคงเพิ่มส่งแรงงานเพิ่มไปอีก สองหมื่น คน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าวิตกกังวลนะครับเพราะว่าเดิมเดิมเดิมมันก็มีปัญหาอยู่หลายเรื่องแล้ว แล้วก็มีการวิจัยงานวิจัยบางชิ้นเนี่ยของรัฐสภาเนี่ย ก็ระบุว่าคนงานหญิงของไทยที่ไปทำงานที่นั่นก็มีปัญหาเสี่ยงต่อเอ่อการ ความรุนแรงทางเพศด้วย แต่ทำไมกระทรวงแรงงานไม่เคยให้ข้อมูลเหล่านี้กับ คนที่ไปทำงานเลยกับโปรโมท ส่งไปอีกโดยเฉพาะ จีนสั่งถอนแต่ไทยกลับสั่งเพิ่ม ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันครับ
ทีนี้สัญญาณที่ อาจารย์สมชายมองว่ามีสิ่งที่เป็น red flag แล้วนะคะเป็นความเป็นไปได้สูงสุดที่จะทำให้เกิดการโจมตีกันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านในระยะเวลาเร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดเนี่ยมันคืออะไร
เหตุผลสำคัญที่ผมดูสัญญาณจากการที่จีนอพยพคน สั่งอพยพพลเมืองเขาออกมาก็แสดงว่าเขา เขาก็ห่วงใยความปลอดภัยของคนของเขาใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องคาดว่ามันจะอาจจะเกิดสงคราม และคราวนี้อิหร่านบอกแล้วว่า ถ้าอิสราเอลมาโจมตีก่อนคราวนี้จะจะสั่งสอนให้ให้ให้รุนแรงกว่าเดิมอีก เพราะงั้นมันก็เป็นไปได้ที่ประชาชนหรือว่าคนของประเทศต่างๆที่ไปทำงานที่นั่นก็จะประสบภัยไปด้วยนะครับอย่างคราวที่แล้วก็มีเคยมีข่าวว่าแม้กระทั่ง คนงานของไทยที่ไปทำงานที่นู่นเนี่ยก็ยังหาที่ลงหลุมหลบภัยไม่ได้หรือไม่รู้อยู่ที่ไหนหรือบางทีเข้าไปแล้วมันเต็มเข้าไม่ได้ก็มีนะครับ สิ่งเหล่านี้ ผมว่ารัฐบาลคงคงจะต้องคำนึงถึงนะความปลอดภัยหรือความเสี่ยงของแรงงานไทยด้วยครับ
แล้วสถานการณ์อื่นๆนี่คือดูสุกงอมเพียงพอที่จะเกิดการโจมตีระหว่างกันแล้วเหรอคะอาจารย์คะเขาเพิ่งจะเปิดสงครามกันไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนแล้วก็มีการแยกย้ายนะคะพักรบกันไปตอนนี้อิหร่านก็อยู่ระหว่างการเจรจานิวเคลียร์กับทางฝั่งตะวันตกค่ะอาจารย์
อืม อืม คือประเด็นเนี่ยไอ้การเจรจาเนี่ยมันอาจจะเป็นฉากบังหน้าเท่านั้นแหละเพราะคราวที่แล้วเนี่ย อิหร่านกำหนดอยู่แล้วว่าว่ากำลังจะเจรจาครั้งที่หกกับสหรัฐอเมริกาเรื่องนิวเคลียร์
ค่ะ
แต่ชิงตัดหน้าก่อนหนึ่งวันเลยอิสราเอลก็โจมตีอิหร่านนะครับเพราะงั้นครั้งนี้ถึงจะมีการเจรจากับยุโรปก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าอิสราเอลจะไม่โจมตีอิหร่านอันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยทั้งอิหร่านและอิสราเอลต่างก็ เสริมสร้างจุดอ่อนที่เกิดจากการ รบครั้งที่แล้วตอนนี้ก็เรียกว่า ปิดจุดปิดจุดว่าอ่อนไปกันไปแล้วนะทั้งฝ่ายฝ่ายอิหร่านและฝ่ายอิสราเอลเพราะงั้นก็คงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากันอีกเนื่องจาก มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ที่ไม่อาจจะยอมรับกันได้ โดยเฉพาะอิสราเอลนี้มุ่งที่จะทำลายรัฐบาลอิหร่านมานานแล้วนะครับรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลปฏิวัติอิสลามซึ่งก็สอดรับกับความต้องการของสหรัฐอเมริกา ก็ไม่เคยหลีกเลี่ยงแล้วเวลานี้สถานการณ์ของอิสราเอลก็ดูจะเป็นต่อมากขึ้น จากการที่ไปทำสัญญา สันติภาพในซีเรียสัญญาเป็นพันธมิตรกัน แล้วก็ห้ามไม่ให้รัฐบาลซีเรียนี่เสริมกำลังทหารนะครับแล้วก็ยกบางเขตให้กับอิสราเอลซึ่งจะทำให้อิสราเอลมีฐานปฏิบัติการกว้างขึ้นนะครับโดยเฉพาะแถวที่ราบสูงโกลัน แล้วนอกจากนั้นเนี่ย อิสราเอลก็ยัง ยังดำเนินมาตรการอีกหลายอย่างที่จะ กดดันโดยให้ทางยุโรปเป็นตัวแทนที่มากดดันอิหร่านด้วยซึ่งอิหร่านก็คงยอมไม่ได้ในเรื่องของนิวเคลียร์แม้ว่าตอนนี้รัสเซียจะมีท่าทีเพื่อจะให้สถานการณ์มันผ่อนปรนนะครับโดยรัสเซียเสนอจะสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ให้กับอิหร่านถึงเก้าแห่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ทำให้อิหร่านอาจจะหมดความจำเป็นที่จะต้องมา เพิ่มสมรรถนะของยูเรเนียม แต่ว่าอิหร่านเองก็ประกาศอยู่เสมอว่ามันเป็นอำนาจอธิปไตยเขาตราบใดที่เขาไม่ได้ทำผิดกฎของการห้ามเผยแพร่อาวุธนิวเคลียร์เพราะว่าเขาเสริมเสริมแร่นี่มันไม่ได้มีข้อกำหนดนะเสริมสมรรถภาพของแร่ไม่มีข้อกำหนด อันนี้ก็จะเป็นจุดขัดแย้งซึ่งซึ่งรุนแรง แต่ว่าปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือว่าอิหร่าน เองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอิหร่านจะทำอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย อิหร่านก็จะต้องลาออกจากจากการเป็นสมาชิกของคือสนธิสัญญา Non-Proliferation Treaty ก็คือการไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ แต่ว่ามีมีข้อสังเกตว่าขณะที่ อิสราเอลเนี่ยมีนิวเคลียร์ตั้งเป็น กว่าร้อยหัวรบอ่ะหลายร้อยหัวรบทีเดียว ไม่มีใครพูดอะไรเลยแล้วก็ไม่ไม่เคยเข้าสนธิสัญญาอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นการปฏิบัติที่เรียกว่าสองมาตรฐาน ซึ่งหลายประเทศก็คงเห็นแต่ว่ายุโรปก็ทำหลับตาอเมริกาก็ทำหลับตา ขณะขณะนี้เนี่ยก็เลยรัสเซียก็พยายามจะจะหาทางแก้ด้วยการเสนอสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วก็จะรับซื้อไอไอยูเรเนียมที่ทำการยกสมรรถนะแล้วของของอิหร่าน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าอิหร่านจะตอบตกลงหรือไม่อย่างไร ซึ่งซึ่งถ้าจะเป็นไปได้ที่จะหากว่าจะไม่เกิดความขัดแย้งเนี่ย มันก็คงต้องต้องมีการยกเครื่องครั้งใหญ่อะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในในภูมิภาคนั้น แต่ดูแล้วดูดูเหมือนว่าอิสราเอลจะไม่ยอมรับหลักการทั้งหลาย ก็คงมีนโยบายที่จะขยายดินแดนออกไปเรื่อยๆนะครับ โดยโดยตามหลักที่จะสร้าง The Greater Israel ขณะนี้ก็ได้กดดันทางรัฐบาลเลบานอนเพื่อให้ปลดอาวุธฮิซบุลลอฮ์ แล้วก็พยายามจะเจรจากับซาอุดีอาระเบียและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อจะ กดดันหรือบุกเข้าไปในเยเมนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดีอาระเบียเคยบุกเยเมนมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จ คือคือ แพ้เรียกว่าต้องถอยออกมาเนื่องจากเยเมนเป็นนักรบที่ที่สู้สุดฤทธิ์ทั้งทั้งที่ใส่รองเท้าแตะครับ
ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความพร้อมในการรบค่ะอาจารย์รอบที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าทางกองทัพของสหรัฐก็บอกว่าได้ทำลายพื้นที่พัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านนะคะแล้วก็น่าจะมีการโจมตีที่ทำให้ มีการไป สังหารกลุ่มที่เป็นนายพลผู้นำระดับสูงนะคะที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าอิหร่านนี่คือถึงจุดที่ ถูกทำลายจนเสื่อมถอยนะคะไม่น่าจะกลับมาได้ง่ายๆนะคะนี่ระยะเวลาไม่กี่เดือนเองนะคะจะมีการกลับมาสู้รบเนี่ยส่วนนี้อาจารย์สมชายมองยังไงคะอิหร่านเขา รีอาร์มหรือว่าเขากลับมาสร้างความแข็งแกร่งได้ขนาดว่าจะพร้อมลุกขึ้นมาสู้รบแล้วเหรอคะอาจารย์
คือสงครามคราวที่แล้วเนี่ยอิสราเอลเลือกโจมตีก่อนแล้วก็กะ คาดหวังว่า จะทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในภายในสามวัน นะครับนั่นก็คือการสังหาร ผู้นำทางทหารและผู้นำสูงสุดนะครับเน้นเลยต้องการจะสังหารผู้นำสูงสุดด้วยและก็ผู้นำทางทหาร แต่แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทางนิวเคลียร์ แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จได้เพียงบางส่วนผู้นำสูงสุดท่านก็ปลอดภัย ขณะเดียวกันการทำลายคลังแสงหรืออาวุธพวกขีปนาวุธก็ทำลายไปได้เพียงบางส่วนไม่ได้ไม่ได้จำนวนมากเพราะงั้นในตอนนี้ ทางอิหร่านเนี่ยก็พร้อมอ่ะคือหมายความว่า ก็มีการแต่งตั้งทดแทนไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำสงครามตอบโต้นะครับอย่าลืมว่าหลังสามวันแล้วอิหร่านก็ทำการตอบโต้อิสราเอลอย่างหนักหน่วงจนอิสราเอลต้องขอขอยุติการรบเองอ่ะโดยไปขออเมริกาเพราะงั้นความพร้อมของอิหร่านตอนนี้ในการเสริมกำลังป้องกันตัวเองแล้วก็กำลังที่จะตอบโต้เนี่ยก็มีพร้อมสำหรับอิหร่านนะครับ ไอ้สิ่งที่อิหร่านอาจจะกังวลบ้างก็คือ อิสราเอลก็ไปสร้างพันธมิตรไว้ในประเทศต่างๆโดยเฉพาะจากอาเซอร์ไบจานนะครับซึ่งจะอาจจะทำให้ อิหร่านต้องตกเป็นเป้าถูกโจมตีจากจากรอบด้านก็ได้ตรงนี้อิหร่านก็คงกังวลแต่เขาพยายามใช้มาตรการทางการทูตแล้วก็มีการดำเนินการโดยอาจจะเจรจากับรัสเซียให้คอยปะทะปะทังหรือว่าเจรจากับอาเซอร์ไบยานนะครับเพื่อไม่ให้ไปร่วมมืออิสราเอลในการโจมตีอิหร่านอีก ยังไงก็ตามก็ไม่ได้เป็นหลักประกันหรอกครับเพราะว่ารัสเซียเองก็ยังมีปัญหายูเครนอยู่ แต่ว่าอิหร่านเอง ตอนนี้ก็พร้อมในการที่จะตอบโต้และก็พร้อมที่ป้องกันตัวเองเพราะงั้น ถึงได้มีการซ้อมรบ ที่ที่อย่างที่กล่าวแล้วซ้อมรบทางเรือที่อ่าวโอมานเพื่อเป็นสัญญาณให้เห็นว่า เอ่อถ้าเกิดปัญหาอีกเนี่ยคราวนี้ปิดช่องแคบฮอร์มุสแน่นอน นะครับในทำนองนั้นก็เป็นการป้องปรามไม่ให้อิสราเอลตัดสินใจโจมตี